ดอกนี้ก็งามแห้งคือกันพี่น้องอุ้ย ดาวกระจาย สุดยอด ขาก็มีสีหัน <laughs> งามๆครับ
ไข่ แข็งๆครับพี่น้อง สวัสดี EP 14 ที่อำเภอโพนทรายว่าสิบบอก ก็ต้องบอกคือเก่า มาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดน้ำหมอกอำเภอโพนทรายว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งไปหลุ่นกันเลยค่ะพี่น้องฝ่าวมื้อนี้มาหอด4 โมงเช้าล่ะ นะพอแล้วสองดอกแหกหมานเห็ดไข่
สวัสดีครับสวัสดี
จังสิ
FC และแฟนคลับทุกท่านครับผม ร่างกายสุขภาพแข็งแรงกันสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อลมหนาวหนาหนาวมาแล้วครับ
อุ้ย เห็ดหน้าหนาวเห็ดขาวดินโอ้บ่แม่น
เห็ดไข่ครับ
<laughs>
ลองมาเสี่ยงดวงครับมื้อนี้
เห็นช่องหนึ่งเขาหาได้บักย่างหลายๆเลย เห็ดน้ำหมาก ขายาวดีเนาะ
ครับอีกสองดอกงามๆครับพี่น้อง ดอกแข็งดีครับ
เขาโขกเขาปลาก็นอนรับ
ดีอย่างหนึ่งพี่น้องมาหาเห็ดหน้านี่คนบ่หลายครับ นี่พี่น้องดอกงามๆ
เห็ดไข่ดอกตู
พี่น้องอีกดอกหนึงครับ
<laughs> เหี่ยวเห็ดไข่
เหี่ยวเก่าครับ
เห็ดน้ำหมาก งามอยู่ เห็ดไข่เหี่ยว แบบนี้หอมคัก ปีปน
นี่ครับพี่น้อง
เห็ดไข่ห่วยอุ้ยบ่น่ากดเลย หอม เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากดอกขี้ลายแท้ ล้างออกมาก็แข็งดีเลยล่ะแกงก็แซ่บดีเลยล่ะเห็ดหนานี่อุ้ยปาดก็เหนียว บ่เห็ดละโงกกำผา อีกดอกหนึ่ง ตัวดีตุ่นเนาะ หายากแน่เด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำหมอกจังซี่แหละเอาหลายก็บ่ได้น้ำ ลมก็แห้งแห้งแห้งพัดใบไม้ตึงตึง เฮ็ดไข่ขาว มองใดเกาะเพิ่นว่าเขาเก็บเห็ดปวกฮะ มองใด
จากแล้ว
พยักบ่ เปียก ขายาก ก็แกงบ่น้อมื้อนี้น้อ ตำแจ่วก็สิพอตำอยู่ดอกแจ่วนี่
ดอกงามๆพี่น้อง นี่ครับแข็งๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอก มา เก็บก็อยากเกิดอยู่ สาม มาตัวเป็นไงครับ
เห็ดมันก็งามอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือว่ามันก็ออกหน่อย
ก็หนานี่เนาะ หนาน้ำหมอก โคกนั่นน่าหลาย นี่ก็เอานะ เอาเลยเนาะ
อ๋อ ไปพอได้ป่น
สิเล็มเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง ใจมันรัก ก็หญ้าก็อยู่ ดอกตูม
เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง
เล็มไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ย เห็ดดาวกระจาย
ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็พอได้ป่นพอได้แกงนี่แหละครับ
มันยังอันนี้นะ ได้หลายอยู่ แต่ว่ามาสายแล้ว มันก็จะกลับไปปลูกเขาแล้ว นี่ เบิ่งเห็ดไข่ดาวกระจาย เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ไงๆ โอ้ย เนาะ เห็ดไข่ งามบ่
งามอยู่ครับ
นี่ เห็ดบักซีดา เห็นหุงบ่เพิ่น
มื้อนี้ลมหนาวๆ ตาเป็นฟางๆ พี่น้อง หาเห็ดบ่ทันพ้อจักดอกอยู่
ก็สิพ้ออยู่ละวะ โอ้ ออกเป็นหมู่เลยเนาะ มีขี้เถ้า ดอกตูม ก็หนาคู่ไปเป็นอย่างเลย เฮ็ดดำมาดาวกระจาย
แข็งแข็งพี่น้อง
แข็งดี แปลก โอ้ย
สองดอกอยู่น้ำกันพี่น้อง
โอ้ยได้ดิ ครับเขาว่าเฮ็ดหยัง อุ้ยเขาเห็นเห็ดไข่แม่นบ่นั่น
เห็ดเบื่อ
เห็ดนาเหลวบ่แม่นติ อุ้ยเห็ดนกท่า เห็ดไข่ <laughs> ดอกตุ่มๆ ดอกงาม
ถึงสีเหี่ยวแต่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นแฉกงามขนาดเลยพี่น้อง
มึงสินับหมานให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นับหมาน
เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ออกไปสำหรับพี่น้องเอ้ยละหามันหมาน
<laughs>
งาม ราชินีดอกหญ้า ผู้ใดเกิดทันบ่หนังจารุณีสุขสวัสดิ์เคยเบิ่งบ่
เหงื่อแพก
งาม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  ขาวดอกงามงาม ดอกตุ่มๆก็มี
เห็ดไข่ตัวนี้
แมนไข่ขาวหน่อย ลายอยู่
อาจจะได้ยินเสียงรถเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ หม่องพ่อปู่ครับ
ดอกตุ่มก็มี ไปด้วย ด้วยนะ
เอารัวๆครับพี่น้องช็อตนี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง งามแห้ง
พี่อีกสองดอก
อันนี้ก็งามคือกันพี่น้อง
ใส่ไปเนี่ย
อ๋อขายาวๆครับดอกงามๆหุ่นยอดมดแดง
แข็ง โอ้เฮ็ดแล้วก็มีเสียงแน่ แล้วเนาะบาวิด โอ้เฮ็ดไข่ อ้าว
นี่ครับดอกดึงพี่น้อง
หมานจ่อย
หมานละหมานน้ำปลาปูคือเก่า อ๋อ ดอกนี่ไหมพี่น้อง เบิ่งเอาครับ
เลข
นี่ครับดอกนึงพี่น้อง อุ้ยลมก็แห้งครับพี่น้องเอ้ย ลมหนาว ครับพี่น้องอันนี้เขียวองยงเลย
โอ้ยดอกตูมงามๆป๊าดโอ้ยแม่งอันนี้กินปวก <laughs> กินขา
<laughs> เอา
เอ้ยหมานหมานเห็ดไข่
งามๆเด้อครับเด้อ
ปวด
งามครับ ปานลูกบอล
ดอกงาม
งามๆเก็บรัวๆเลยพี่น้องคุณดอกนึง
โอ้ยขาแข็งๆ
พี่
นี่
นี่ครับ มันคือเก่าครับ
ทอด
นี่ดอกตูมเด้อพี่น้องเด้อเห็ดไข่ครับ
งามแข็งอยู่ได้นี่ นี่ สี่ดอกนึง
นั่นดอกหนึ่ง ไต่ข้างนั่น เฮ้ย เนาะ
งาม เว้ย <laughs> ใหญ่หลาย สีเหลืองสีไข่อื้อ เห็ดดินงาม
โอ้ยงาม นี่ก็ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกนี่ก็งามพี่น้อง
ถูกใจสิ่งนี้ อุ้ยพอดีเลย
สุดยอด
รัวรัวรัว
เก็บบักฟินเลยพี่น้อง ฟินมือเลยเก็บเห็ดเดือนพฤศจิกาครับ คุณครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ บางคนอยากเพิ่นหาเพิ่นอยากเห็นกับตาพี่น้องได้บ่หลายดอกครับแต่ว่า เน้นเห็ดไข่ เก็บฟินๆเลยพี่น้องมือนี้
มาพี่อีกจ้ะ
ครับ โอ้กองค่ะกองแน่เนาะดากนะ
งามเลย โอ้
สุดยอดโอ้นี่ขาวจานพันเลย
งามงาม
นี่แล้วครับ
เผามาเผามามันสิบายมันสิคำไปกู่เขา เห็ดไข่น้อยพูดดอกนึง เห็ดไข่น้อย มาตรงตัดขาเลย มัน หยังนะคือบ่ดัง คือบ่ตุง รัวๆไปเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้แหละแซ่บ หมดไปแล้ว เก็บเลย ยอด
เฮ้อ
เก็บเลย
หมานอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ดอกฟูฟู
โอ้ยอีกดอกหนึ่งสองดอกสามดอก เอา
เก็บใกล้ๆ
เก็บไปเลยครับเก็บไปเลย แข็งกีดี
โอ้ สุดยอด
โอ้ยพี่น้องเป็นทรงเป็นสายเลย
หลายค่ะ มาเต็มเลย
เอา
อุ้ย
พี่เอาดอกนี้ก่อนเฮ้ย นี่ เออนั่นแหละ เห็ดไข่ตัวนั้น
บ่เฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดน้ำแป้ง
นะ
จ้า
มันคือแข็งคักแท้
เออ เฮ็ดน้ำหมอก็สิแหละแซ่บสุดๆมา โอ้สุดยอดค่ะกันนะ
งามงาม
ด้านดินขึ้นก็มี
เออ อุ้ย เอาหมานคัก เออเก็บฟินๆเลยพี่น้องเก็บน้ำกับท่านครับ
คลิปน้ำกับไทยน้ำกับท่านคนจีน
นะ โอ้ย พุ่น เอาดอกไก่ก้อนก็ได้ เอา เดี๋ยวพาไปเมืองดอกนี้พี่น้องใกล้ๆเอา งามๆครับ งัดขึ้นขาใหญ่ๆอวบๆแข็งๆเฮ้ย อีกดอกหนึ่ง มีคุณภาพวิลีมือนี่เฮ็ดพี่น้อง สุดยอดเลย
ยานด้านกระตองขึ้น
พี่อีกดอกหนึ่ง ครับขาวจานพันเลย
ตัวแม่กะลิ เป็นเสือเกิดมาเรื่อยเนาะ
เออ หลายคักหลายแน่พี่น้อง พี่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 
พี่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  เออ
ไหนล่ะ
มันนี่
จ่าเอ
อย่าจือ
เก็บ อย่าเจอพี่น้อง เก็บมวนคัก
มันจะเจ็บเอว
นี่ ฟิน
เออ ดอกตูมก็มีเนาะ
แห้งเด้อพี่น้อง
โอ้ยเสือบอกค่ะ
เดือนพฤศจิกาครับใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง
ยังได้เก็บเห็ดอยู่ โอ้ย เบิ่ง
เอา มันก็คักกันนะพี่น้อง เอาคักกันนะ
โอ้ยหมานมวนมวน
เออ
เจ็บแสบได้นี่
โพดโพ บางดอกก็บ่ได้ทายมึงดอกพี่น้องมันหลายโพด
เหยียบ
ไข่ดอกงามๆพี่น้อง
มา
เออดอกนี่ไหมโอ้ย
ของตึกตกหลุมถึงของ
นี่ งามงาม ดอกงามๆเลยครับ สุดๆเลยมือนี่ พี่ดอกนี้งาม
แม่อีพ่ออีแม่ ไปพักคิกนำ
เชียนอยู่ไหนหรอ
ยักอยู่ทึ่งๆ
ของแท้ ของแท้
อย่างของแท้
และแน่นอน
ของแท้ของ
บักกุ้ยพ่อยี่แม่ข่อย มึงเอาคักๆพี่น้อง
จักดาว1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ย
เอาทั้งเก่าหนึ่งทั้งเจ็ดหนึ่ง
ป๊าดอีพอ นี่หอมสุดๆนี่แหละสิ่งที่อยากได้
เฮ้ย เอา ตามธรรมเนียม ใส่หนา ดาวกระจาย
หอมแห้ง เห็ดไข่เรา
สุดยอด
หวาน
ของแซ่บพี่น้อง
มีเสยมอง <laughs> เต็มตา ฮึบ อีกดอกหมอก
เออ เป็นหมู่เป็นจุ่มเป็นพุ่มเป็นพ่วงอยู่พี่น้องเอ้ย
ขวดข้างเวลาพอเฮ็ดแล้วเดี๋ยวบ่พอกันปากบ่ออก
เอาอยู่ที่น้อยๆนั่นก็ได้
เอาแหละ
โอ้ย ดอกนั้นเอาได้บ่นั่น
โอ้เป็นวิญญาณเหรอ
เป็นจะเอาบ่
กระสนะ
<laughs> ถมไว้เออ
เหี่ยวผูด
ดอกตูมพี่น้อง พี่ครับอีกดอกนึง นี่ ห้วย เปิดดอกตัวใดเครื่องพอแล้วเนาะ นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ เก็บทั่ว
เมื่อแล้วหิวข้าว ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง หาเห็ด EP 14 ที่โพนทรายเนาะค่ะเนาะมันหมานอยู่เก็บรัวๆเลยค่ะเด้อ ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละค่ะเมื่อยแล้วหิวข้าวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกๆการติดตามหยับมาใกล้ๆหนังหน้าค่อยหน่อยขอบคุณ ทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะมันหมาน เดี๋ยวเห็ดไข่กะหลายเห็ดขาวดินสุดยอด เกินแต่พอแกง
ไปครับพี่น้องมานี่กลับแล้วครับลาไปก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับเด้อ
เออ
สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนครับลำลำรวยๆครับโชคดีไม่มีหนี้ครับผม สวัสดีครับ